สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ บ้านโมเดิร์นขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ งบก่อสร้าง หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ หลังนี้สร้างที่อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นบ้านโทนสีเทานะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในบ้านและรอบๆตัวบ้านกันเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้ จะเป็นด้านข้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ข้างหลังบ้านนะคะ พอมาตรงนี้ ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในตัวบ้านกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะคะ ตรงนี้ อ่า สีสันแมทมากเลยนะคะ ลูกค้า สีเทาอ่อนตัดกับเทาเข้มจะออกเหมือนเทาๆเขียวๆนะคะ ฟิลประมาณนี้เลย ตรงหน้า <coughs> ระเบียงข้างหน้านี้จะเป็น อ่า บันไดข้างหน้านี้จะเป็นสีออก สีดำนะคะ สีดำ ไม่ลื่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปในบ้าน เปิดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นบริเวณโถงนะคะ กระเบื้องจะเป็นกระเบื้องคล้ายๆลายหินอ่อนนะคะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ สีขาวเทา ตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณโถง โถงนี้จะเป็นสี ลูกค้าเลือกเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟกัน อ่า พอเปิดไฟก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องครัว ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องนี้ก่อนเลย อ่า ห้องนอนห้องนี้จะทาเป็นสีฟ้านะคะ อ่า ไฟเปิดมาก็จะประมาณนี้ อ่า พอมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนฝั่งนี้นะคะ ห้องนอนฝั่งนี้จะเป็นโทนออกเป็นสีครีมนะคะลูกค้า ส่วนกระเบื้องจะเป็นลายเดียวกันทั้งหลังเลย ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำต่อ ชึบ ห้องน้ำ ห้องน้ำผนังจะเป็นสีครีมนะคะ ตัวพื้นจะเป็นสีเทาลายหยาบ นี่ก็จะเป็น ชักโครก ลูกค้ายังไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีเราสแตนเลส อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครัวนะคะ ครัวก็จะเป็นโทนสีฟ้า
เอ็นว่าเขาจะตามจะแอน
สีฟ้า แล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ อ่างล้างจานนะคะ เคาน์เตอร์จะปุด้วยสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้าจะเป็นสีขาว แล้วก็มีประตูซิงค์สีขาวเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้
ที่มีลูกค้าถาม
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ประมาณนี้นะคะลูกค้าทั้งหมด